สวัสดีค่ะ พบกับตาล Hattha Channel นะคะ วันนี้ตาลนัดกับเพื่อนมากินตำป่าร้านอร่อยร้านเดิมค่ะ เป็นร้านอาหารอีสานค่ะ มีขายลาบ ขายส้มตำ ขายอาหารต่างๆ ขายยำต่างๆเนี่ยค่ะ จิ้มจุ่มหมูกระทะมีหมดค่ะ แต่ว่าร้านนี้ตำป่าเขาทีเด็ดก็เลยมากินสักหน่อย นี่ สิ่งที่เราตั้งใจมากินคือตำป่าใส่หอยเชอรี่ค่ะ ตาลสั่งพิเศษเพิ่มหอย ตำป่าร้านนี้อร่อยมาก เขาใส่ถั่วงอก ใส่กะหล่ำ แล้วก็ใส่มะกอกค่ะ อร่อยสุดๆร้านนี้ ก็เลยเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนชมกันค่ะ อันนี้คือหอยนางรมทรงเครื่องค่ะ เขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้ด้วย มีน้ำจิ้ม มีหอมเจียว พริกเผา แล้วก็กระเทียมพริกค่ะ แล้วก็มีกระเฉดน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ลุยกินกันเลยค่ะ ต่างคนต่างกิน กินไปเมาท์ไป กินไปคุยไป อร่อยมากค่ะ กินอะไรอร่อยก็ไม่เท่ากินกับเพื่อนนะคะ คือมันได้กินไปเมาท์ไป มันก็เลยทั้งเพลินแล้วก็ทั้งอร่อย สำหรับคลิปนี้ตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย